สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวคำลาวใต้อีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวคำจะพาพ่อแม่พี่น้องมาสาหนองเนาะ ยามแลงเนาะ หลังจากขึ้นแต่เกี่ยวข้าวแล้วเนาะ บ่มีแนวกินแลงก็เลยพากันมาสาหนองพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเบิ่งกันว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ พี่น้องสาหนอง หาคนต้อนเนาะ เห็นปลาค่อใหญ่บ้านพี่น้องเอ้ย โตส่ำแขน โอ้ย เมื่อย ปลาซิวได้หลายเนาะ มอยหลาย ใกล้สิบกแล้วพี่น้อง สาวคำมอนเป็นสาซอยเนาะ สาวแนทเป็นคนตองเอาปลาซิวเนาะ <laughs> คนสากับสา คนตองกับบ่เบิ่ง เอ้า พี่น้องเอ้ย ปลาซิวหลายเติบอยู่เด้ พี่น้อง สายคนตอนนี้พอเนาะ การมีปลา เอ้า ไปเบิ่งตอนสาแล้วเนาะ
ลงไปผูกให้หมด
ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว ปลาซิวหลายๆ พี่น้อง มีแต่หัวปลาซิว สาวแนทสาเนาะ เปลี่ยนกันสา สาวคำมอนถือสวิง บรรยากาศยามแลงพี่น้อง บรรยากาศยามแลงเนาะ เขาอีกเกี่ยวพี่น้อง นาน้องจันได้สามไฮ่แล้วเนาะ มื้ออื่นไฮ่ที่สี่พี่น้อง ไฮ่นาต่ พี่น้อง บ่าวคำไปสาซอยเพิ่นก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนสาน้ำบกแล้วเนาะ แล้วแล้วพี่น้อง แล้วแล้ว <laughs> มีแต่กุ้งเนาะพี่น้อง กับปลาซิวเนี่ย ปลาขาวเนี่ย นี่ปลาขาว มีเด็กแนวมายืนเบิ่งนี่ สามสหายเพิ่นเนาะ แล้วมันสิหนีไปไส แต่กี้บ่หนี มีแต่คนอายกล้องพี่น้องเอ้ย พู้น พาลูกพาเต้าเมือ มีแต่กุ้งเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยปลาดุกลงมาแล้ว เอาปูมา
เก็บพี่ก่อนเฮ้ย
เด็กแนวเพิ่นอายกล้องพี่น้อง ปบเมือแล้วพู้น บ่อยู่แล้ว
เอาไปเก็บแคมหั้นก็ได้
เอ้า บ่าวคำใหญ่ ทางกระมอนถือให้เนาะ ถือมา ปลาขาวพี่น้อง นี่คือปลาเข็งเนาะ ปลาดุกพี่น้อง
ใหญ่บ่
ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุก เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้เติบอยู่ ปลาดุก พี่น้อง มีแต่ปลาดุก ปลาดุกแต่ก็กุ้งเนาะ กุ้งแล้วก็ปู ปลาเข็ง ไปกินแลงอยู่พี่น้อง ชมบรรยากาศยามแลงพี่น้อง ท้องฟ้าสวยงาม เบิดแล้วมาเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวคำก็ขอจบเพียงส่ำนี้ละเด้อพ่อแม่พี่น้อง จะได้ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์บ่าวคำเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ FC น้องจัน FC น้องดินเนาะ ติดตามบ่าวคำแหน่เด้อ เอ้า สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบาย.